สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดาราหมอลำนะคะ คลิปนี้นะคะแอดจะพาทุกท่านไปรับชมเพลงฮอยฮักผลาบุญนะคะร้องสดๆครั้งแรกนะคะ บนเวทีแสงทองฟินแลนด์นะคะ ตอนนี้ก็คือนักดนตรีพร้อม นักร้องก็พร้อมมากๆเลยนะคะ เป็นเพลงที่ไพเราะอีกเพลงหนึ่งนะคะ ของน้องเพลงกับแม่จินตลานะคะ เดี๋ยวเวทีนี้น้องเพลงจะโซโล่เดี่ยวนะคะ ยังไงเราไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ
ย้อนบุญบ่หลายสาวน้องคายจังได้ยืนเกอ น้องรออายอยู่เด้อ รอพบเจอมือแก่บุญพระสาย สองเฮาผูกมันสัญญากันที่วัดโพชัยพลาบุญอยู่จองถึงหัวใจ มากอดเกี่ยวกายให้หักลงอายคิดฮอดคนเคยว่าทะเลยทะแลงก่อนจากไอเอาหักมา ฝากแล้วก็จากนี้ไปเวิน เวิน คันบ่หักแล้วคือบ่บอกให้หูสาเกินมาฝากคอยช้ำคิดนำจนเขินเห็นใจสะเทือนกลางเดินลานปูนบุญบ่สมสางกลางทางอายก็ว่าป่า คันแม่นฮักปานได้นะ สมกันแล้วอายก็ว่าแฟ น มาให้ความหวังจนน้องอีกครั้งกับคำว่าแฟนสงน้ำพระใสปีนี้เป่าแฟนคนอื่นว่าแฟนเขาลืมเขาแล้ว เสียงห้องแซวแซวคนเป็นแถวเอาบุญเริงเรินน้องยืนให้หัวใจ สะอื้นบอกไว้คืนอีหลีปอนอ พลาบุญฮักพลาบุญจากมาถมทับคอท่านแม่นไอ้นั้นใจควรคิดพ่อกลับหาคนรอคือน้องแน่เด้อ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านทุกคนนะคะ รีบซื้อบัตรจองตั๋วเลยนะคะ บุญ บ่สมสางกลางทางอายก็ว่าฟ้า คันแม่นเฮาปานได้นาสมกันแล้วอายก็ว่าแฟน มาให้ความหวังจนน้องนี่พลังกลับเข้ามาแฟนจงนำพระใสปีนี้เป่าแฟนคนอื่นว่าแฟนเขาลืมเขาแล้ว เสียงห้องแซวแซวคนเป็นแถวเอาบุญเริงรื่นน้องยืนให้หัวใจ สะอื้นบอกไว้คืนอีหลีบ่นอ พลาบุญฮักพลาบุญศาสตร์มาคงหาพอคันแม่นไอ้นั้นใจหวนที่พ่อกลับหาคนรอคือน้องแน่เด้อคันแม่นไอ้นั้นใจหวนที่พ่อกลับหาคนรอ คือน้องแน่เด้อ
ไพเราะมากๆเลยนะคะ สามารถเข้าไปฟังเพลงเต็มๆได้นะคะ ที่ช่อง YouTube ของแม่จินตลาพูนลาภนะคะ แล้วก็ชมการแสดงเต็มๆได้นะคะของแสงทองฟินแลนด์นะคะ สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ